เจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาทำสังขยาใบเตยกินกันนะคะ
เรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ สิ่งแรกก็จะมีไข่ไก่เบอร์ 0 4 ฟองนะคะ น้ำใบเตยปั่นเข้มข้น หัวกะทิคั้นสด นมข้นหวาน น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ
เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
นมข้นหวานค่ะ หัวกะทินะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยปั่นลงไปนะคะ
เสร็จแล้วเรานำไปกรองด้วยตะแกรงตาถี่และผ้าขาวบางนะคะ จะทำให้สังขยาที่เราทำออกมามีเนื้อเนียนและสวยนะคะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอ เราใช้ไฟอ่อนปานกลางค่อนข้างไปทางไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็นำกะละมังสังขยามาวางทับบนหม้อน้ำเดือดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราเห็นเนื้อสังขยาสุกมีเนื้อใสข้นเราปิดไฟยกลงเลยนะคะ ยกลงมาแล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหยุดเย็นนะคะ สังขยาใบเตยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วนะคะ วิธีทำก็แสนจะง่ายๆ แต่รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ